ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการยิงหนังสติ๊กนะครับ ยิงแบบ เก้าสิบ ดีกรี ยิงยังไงให้เป็นไวและเก่งไว คือก่อนอื่นอันดับแรกเลยนะครับ ในการยิง ในการซ้อม ต้องใช้ลูก ขนาดที่เราชอบ แล้วคืออย่าเปลี่ยนลูกบ่อย และอย่าเปลี่ยนง่ามหนังสติ๊กบ่อย ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะมีง่ามหลายอันที่ชอบชอบที่จะใช้ แต่แต่ส่วนมากจะใช้หมดทุกอันนะฮะ การยิงเป้ายังไงให้เก่ง อยู่ที่การฝึก บอกได้คำเดียวว่าอยู่ที่การฝึก แขนต้องตึงนะฮะ พื้นที่จำกัดหน่อยนะ แขนต้องตึงนะครับผม แล้วก็รังกระสุนจะอยู่ที่บริเวณแก้มนะครับผม แขนตึง ตั้งฉากนะฮะ คือเราจะมองจากเส้นข้างบนเนี่ย จะไม่ให้เห็นเส้นล่าง ให้เป็นแนว เก้าสิบ องศา แล้วเป้าจะอยู่ตรงศูนย์ที่อยู่ข้างบนนี้ ประมาณนี้ แต่หาดูได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับว่ายิงยังไง ประมาณนี้ฮะ ตั้งฉากพอดีครับ แล้วเท่านี้ คือโทรศัพท์ผมก็จะกลับหน้ากลับหลังไม่ได้หน่อย เราไปดูที่เป้านะ เป้าของเราเป็นเป้าแบบบ้านๆประมาณนี้นะครับคือการที่ที่จะเล่นและเก่งหนังสติ๊ก คือตัวเนี้ย เพจตัวเนี้ย คือเราอะยิงก็ดี ยิงก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่คือเราไม่อยากให้ยิงเพจ แต่อยากให้เป็นง่ายๆเลยก็คืออยู่ที่การฝึกหาจุดโฟกัสของฟอร์มของเราให้ได้ซะก่อนคือหาจุดโฟกัส อาทิเช่นนะครับผม เราทำเป้าขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ตีเป็นกากบาทไปนะฮะ เราจะหาจุด top form เขาเรียกว่าจุดโฟกัสนะครับผม หนังสติ๊กจีนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วในการยิง เก้าสิบ ดีกรีนะฮะ คือ ทำฉาก เก้าสิบ องศานะฮะ ประมาณนี้ฮะ เก้าสิบ องศา เราอ่ะจะยิงอ่ะให้ได้แนวนะฮะ แนว เขาเรียกว่าแนว Y ส่วนแนว X อยู่ที่รัง รังกระสุนของเรา ในการซ้ายขวาปรับ แต่ท่านี้ อยู่ที่การฝึก ให้เป็นเส้นตรงก่อน เดี๋ยวผมจะจับ กล้องที่เป้านะฮะ อยู่ที่เราหาจุดโฟกัส ถ้าใครหาจุดโฟกัสได้ก่อน คนนั้นจะเก่งไว ไวกว่าเพื่อน เนี่ยทีเนี้ยเรายิงจุดเดิมๆนะฮะ เราก็จะรู้แล้วว่าที่เรายิงไปเมื่อกี้กินซ้าย นี่คือยิงซ้ำจุดเดิมๆ จะรู้ว่าลักษณะของเรากินซ้าย เราก็ต้องปรับที่รังกระสุนของเรา ให้ขยับออกจากแก้มไปนิดนึง โอเค เข้าเข้ากับเส้นแนวตั้งแล้วนะครับ คราวนี้เรากด รังกระสุน เพื่อนๆอาจจะงงนะฮะ คือ รังกระสุน กดลงมันจะขึ้นสูง แล้วก็ถ้ายกสูงมันจะลงต่ำนะฮะ ลองไปซ้อมกันดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วทีนี้อยากจะแนะนำตัวนี้ คือเพจของเราเนี่ยมันสามเซนนะฮะ เพจของเราสามเซน แต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าเพจ สังเกตนะครับว่ามันจะเล็กกว่าเพจ คือตัวเนี้ยจะเท่าเพจสามเซน แต่ตัวเนี้ยเราจะฝึก ลองปริ้นมาลองลองเล่นกันดูนะฮะ มันจะสนุกมากตัวนี้จะท้าทาย ลองดูนะครับ แต่ถ้าเรายิงเพจอย่างเดียวเราจะไม่รู้ว่ากลุ่มกระสุนของเราไปทางไหน เล่นเป้ากลางก่อนนะครับ เป้าที่หนึ่งข้างบนซ้ายมือนะครับ อย่างนี้เราจะรู้เลยว่าไม่เข้าเป้า เป้าที่สองครับ ก็ซ้อมอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะฮะ เราต้องขยันซ้อม ถ้าฟอร์มเราดีขึ้นเนี่ย อะไรก็ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเป้ากันนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ เป้านี้นะครับ เป้าแรกเป้าใหญ่นะฮะ เข้ากลางนะครับ เป้าที่สอง ไม่เข้านะฮะ เราจะรู้เลยว่าที่เรายิงอ่ะ ถ้าถ้าเป็นเพจเนี่ย คือยังไงก็ต้องโดน ใช่ไหมครับ เพราะเพจมันใหญ่ แต่พอเป้ามันเล็กลง เรารู้เลยว่าเราเรายิงแล้วองศาที่เป็นแนวตั้งของเราได้แล้ว แต่คือมันต่ำไป เป้าที่สองนะครับ เข้านะฮะ เข้า เป้าที่สาม เข้านะฮะ ถือว่าเข้า เป้าที่สี่นะฮะ เข้ากลางเลย ลองไปฝึกดูนะครับผม โอเคนะครับ ลองไปฝึกดูนะฮะ ขอบคุณมากครับผม